สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับความสนุกและความบันเทิงไปกับ Love Novel Channel by นุช มีเพื่อนๆหลายท่านถามว่าทำไมนุชไม่อัพคลิปทุกวัน นุชเลยขอชี้แจง เผื่อบางท่านจะยังไม่ทราบว่านุชทำช่องนิยายเสียงทั้งหมด2ช่องค่ะ คือช่อง Love Novel Channel by นุชซึ่งเป็นช่องนิยายเสียงของนุชเอง และช่องบ้านนิยายอัญญานี ที่นุชทำร่วมกับคุณเกตอัญญานี โดยนุชจะเป็นคนทำคลิปมาอัพเองทั้งสองช่อง ดังนั้นจึงต้องอัพสลับกันระหว่างสองช่องนี้ นุชจะพยายามมาอัพให้บ่อยที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพราะทราบดีว่าเพื่อนๆรอติดตามกันอยู่ แต่ถ้าติดขัดวันไหนอย่างไรจะมาแจ้งให้ทราบที่ชุมชนนะคะ ฝากติดตามผลงานของทั้งสองช่องเลยนะคะ รับรองความสนุกค่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาตามไปฟังและฟินกันต่อกับเรื่องราวของธนวัฒน์ ณชยดา และหนูน้อยยานิน จากเงาใจในเพลิงพรหม EP 6 พร้อมกันได้เลยค่ะ การทำงาน2วันที่ผ่านมาทุกอย่างดูจะราบรื่นดีเพราะณชยดาพยายามที่จะหลีกเลี่ยงการปะทะกันซึ่งหน้ากับเจ้านายหนุ่มอารมณ์ร้อนจนกระทั่งบ่ายวันต่อมา ในขณะที่ณชยดากำลังดูการทำงานในไร่ชาอยู่นั้น เธอได้รับโทรศัพท์จากพัชชาผู้เป็นพี่สาว พี่มีเรื่องสำคัญจะบอกดา น้ำเสียงของอีกฝ่ายที่ดังมาตามสายฟังดูร้อนรนกระวนกระวายทำให้ณชยดาใจเสียด้วยสังหรณ์ว่าอาจจะมีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้น เรื่องอะไรเหรอคะพี่พัฒน์ เรื่องของยานิน เกิดอะไรขึ้นกับลูกของดาคะ น้ำเสียงที่แสดงถึงความตกใจ บวกกับท่าทางร้อนรนของหญิงสาว ดึงดูดความสนใจจากสองหนุ่มได้เป็นอย่างดี ลูก ธนกฤษแปลกใจ เมื่อรู้ว่าณชยดามีลูก เขาหันไปสบตาพี่ชาย แต่อีกฝ่ายกลับจ้องมองไปที่ณชยดา ทางโรงเรียนโทรมาแจ้งว่ายานินอาเจียนและหายใจติดขัด ตอนนี้เขานำตัวส่งโรงพยาบาลแล้ว แต่ดาไม่ต้องเป็นห่วงนะ พี่จะดูแลหลานเอง ตอนนี้พี่กำลังขับรถไปที่โรงพยาบาล พัชชาบอกชื่อโรงพยาบาลเอกชนชื่อดัง ซึ่งตั้งอยู่ใกล้กับโรงเรียนของยานิสา ไม่ให้ดาห่วงได้ยังไงคะพี่พัชลูกของดาทั้งคน แล้วทำไมจู่ๆยานินถึงได้มีอาการแบบนั้นได้คะ พี่เองก็ยังไม่รู้สาเหตุเหมือนกัน ไว้ถึงโรงพยาบาลแล้ว พี่จะโทรบอกอาการของยานินอีกที แต่พี่อยากให้ดากลับมาดูลูก ได้ค่ะ ดาจะรีบกลับไปให้เร็วที่สุด ดาฝากลูกด้วยนะคะพี่พัฒน์ ยานินเป็นหลานของพี่นะดา พี่ต้องดูแลเขาอยู่แล้ว แค่นี้ก่อนนะ พี่จะรีบไปโรงพยาบาล ค่ะพี่พัฒน์ กายบางสั่นไหวหลังจากวางสาย ใบหน้าของณชยาดาซีดเผือด ในตาฉายแววตื่นตระหนก ด้วยเกรงว่าบุตรสาวที่เธอรักดั่งแก้วตาดวงใจจะเป็นอะไรไป ฉันมีความจำเป็นที่จะต้องกลับกรุงเทพ หญิงสาวหันไปพูดกับธนวัฒน์หลังจากควบคุมสติได้ ทั้งที่คุณเพิ่งจะลงมือทำงานได้แค่3 วัน มันเป็นเรื่องด่วน ผมไม่อนุญาตให้ไป ในเวลาเช่นนี้ณชยาดาไม่สนใจหรอกว่าเขาจะอนุญาตหรือไม่ เพราะไม่มีอะไรที่จะสำคัญไปกว่าเรื่องของยานิสา แต่ฉันต้องไป คุณห้ามฉันไม่ได้หรอก เธอตอบอย่างไม่แคร์ ธนวัฒน์ไม่พอใจที่อีกฝ่ายกล้าขัดคำสั่งทำให้เขาตอบกลับไปด้วยน้ำเสียงเฉียบขาด ทำไมจะห้ามไม่ได้ ในเมื่อผมเป็นเจ้านายของคุณ ถ้าอย่างนั้นฉันก็ขอถอนตัวจากงานนี้ ดวงตาของธนวัฒน์เปล่งประกายวาวโลดเมื่อได้ยินคำพูดประโยคนั้น เขาเดินตรงเข้าไปฉุดร่างบางของณชยาดาไว้ พร้อมกับตะโกนใส่หน้าเธอด้วยความฉุนเฉียว ที่เธอบังอาจฝ่าฝืนคำสั่งเขา ถ้าผมไม่สั่ง คุณก็ไปไหนไม่ได้ทั้งนั้น <laughs> ขอถอนตัวงั้นเหรอ ฝันไปเถอะณชยาดาพยายามดิ้นรนขัดขืน เพื่อให้หลุดจากการเกาะกุมแต่ไม่สำเร็จ ปล่อยฉันนะ ฉันบอกให้ปล่อย ไม่ปล่อย ใจเย็นๆก่อนนะคะพี่พีท ธนกฤษเห็นท่าไม่ดี จึงรีบห้ามทับก่อนที่ทั้งสองฝ่ายจะเปิดศึกใส่กัน ไม่ใช่เรื่องของนาย อย่ามายุ่ง ธนวัฒน์หันไปตวาดใส่หน้าธนกฤษ ผมว่าเราฟังเหตุผลของคุณยาดาก่อนดีไหมครับ บางทีเธออาจจะมีเรื่องจำเป็นเร่งด่วนจริงๆ คุณบอกพี่พีทไปสิครับ ว่าทำไมถึงต้องกลับกรุงเทพอย่างเร่งด่วนแบบนี้ ประโยคสุดท้าย ธนกฤษจงใจหันไปพูดกับณชยาดา ลูกของฉันถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล โดยที่ยังไม่รู้สาเหตุ ฉันจำเป็นต้องกลับไปดูแลเขา เหตุผลแค่นี้พอไหม แม้ธนวัฒน์จะรู้สึกไม่พอใจกับการต่อต้านของณชยาดา แต่เหตุผลที่เธอกล่าวมามันมีน้ำหนักมากพอ ที่จะทำให้เขายินยอมปล่อยให้เธอทำตามความต้องการของตัวเอง อย่างน้อย เธอก็ยังมีสำนึกของความเป็นแม่ที่ยังห่วงใยลูก ผมจะไปส่งคุณที่สนามบินเอง ธนวัฒน์เอ่ยออกมาในที่สุด เมื่อถึงสนามบิน ธนวัฒน์ก็ไปจัดการเรื่องตั๋วเครื่องบินให้หญิงสาว เขายื่นตั๋วเครื่องบินดังกล่าวให้ณชยาดา ผมเลือกไฟล์ที่เร็วที่สุดให้แล้ว รับไปสิ ขอบคุณค่ะ สำหรับเรื่องงาน แม้จะเป็นห่วงลูก แต่เธอก็ยังอดห่วงเรื่องงานไม่ได้ เพราะไม่อยากให้ใครมาต่อว่าเธอได้ว่าเป็นคนไม่มีความรับผิดชอบ ไปจัดการเรื่องลูกของคุณให้เสร็จแล้วค่อยกลับมา หวังว่าคงจะไม่ทิ้งงานไปกลางคัน ไม่ต้องเป็นห่วง ฉันเป็นคนมีความรับผิดชอบมากพอทำให้ได้ตามที่พูดไว้ละกัน แน่นอน รีบไปสิ เดี๋ยวก็ตกเครื่องหรอกณชยาดาพยักหน้าก่อนจะเดินจากไปด้วยความเร่งรีบ หลังจากนั้นไม่นาน ธนวัฒน์ก็ตามเธอไป เขาไม่เชื่อใจเธอ ถ้าจะพูดให้ถูก ก็คือเขาไม่ไว้ใจผู้หญิง จึงเลือกที่จะบินตามไปดูให้เห็นกับตา ทันทีที่ถึงสนามบิน ธนวัฒน์เห็นณชยาดาโทรคุยกับใครบางคน ก่อนจะรีบร้อนก้าวขึ้นรถของไอ้หนุ่มมาเซอร์ปากไม่สิ้นกลิ่นน้ำนม ที่เคยมาส่งเธอเมื่อคราวก่อน เพราะต้องการที่จะจับโกหกของอีกฝ่าย ทำให้ธนวัฒน์ตัดสินใจเรียกรถแท็กซี่เพื่อให้ขับตามเธอไป ตามรถคันนั้นไปอย่าให้คลาดสายตา เขาสั่งด้วยน้ำเสียงห้วนสั้นบ่งบอกถึงอารมณ์ที่กำลังคุกรุ่นอยู่ในขณะนี้ และก็ต้องแปลกใจเมื่อเห็นณชยาดามาที่โรงพยาบาลเอกชนชื่อดังแห่งหนึ่ง เขาจ่ายเงินค่ารถ ก่อนจะก้าวเดินตามสองหนุ่มสาวไปห่างๆ หรือว่าสิ่งที่เธอกล่าวอ้างมาจะเป็นเรื่องจริง แต่เขายังไม่ปักใจเชื่อ ประสบการณ์ในอดีตสอนให้เขารู้ว่าผู้หญิงเป็นเพศที่ไว้ใจไม่ได้ นอกจากไว้ใจไม่ได้แล้ว ยังพร้อมที่จะทรยศหักหลังได้ทุกเมื่อ แต่แล้วกลับพบว่าครั้งนี้ณชยาดาอาจจะพูดความจริง เมื่อเห็นเธอและไอ้หนุ่มมาเซอร์เดินหายเข้าไปในห้องพักคนไข้ ยานินเป็นอย่างไรบ้างคะพี่พัฒน์ณชยาดาถามด้วยน้ำเสียงร้อนรนกระวนกระวาย ก่อนจะผวาเข้าไปลูบไล้ใบหน้าของลูกสาว ซึ่งเปรียบเสมือนดวงใจที่กำลังนอนหลับเพราะฤทธิ์ยา หมอบอกว่าเกิดจากการแพ้อาหารอย่างรุนแรง ก็เลยอาเจียนและหายใจติดขัด แต่ตอนนี้ปลอดภัยแล้ว แพ้อาหาร เป็นไปได้ยังไงคะพี่พัฒน์ในเมื่อดาย้ำกับทางโรงเรียนอยู่เสมอว่ายานินแพ้กุ้ง แล้วทำไมยังเกิดเหตุการณ์แบบนี้ มันเป็นความผิดพลาดของครูพี่เลี้ยง อันที่จริงเรื่องอาหารจานนั้นเขาจัดไว้ให้เด็กอีกคนนึง แต่ครูดันเผลอหยิบสลับกัน ถึงจะเป็นอย่างนั้น แต่ยานินรู้นะคะว่าตัวเองกินกุ้งไม่ได้ เพราะยานินไม่รู้ว่าอาหารจานนั้นมีส่วนผสมของกุ้งนะสิ ถึงได้กินเข้าไปจนหมด อาการถึงได้กำเริบหนัก ดีนะที่ทางโรงเรียนเขารีบนำตัวส่งโรงพยาบาล ขอบคุณพี่พัฒน์มากเลยนะคะ ที่ช่วยดูแลยานิน ดาอย่าลืมสิว่ายานินเป็นหลานของพี่ ถึงยังไงพี่ก็ต้องดูแลหลานอยู่แล้ว พัชชาตอบน้องสาวก่อนจะเหลือบดูนาฬิกาข้อมือ พี่พัฒน์รีบกลับไปดูน้องซันเถอะค่ะ ดาจะอยู่เฝ้าลูกเอง ก็ดีเหมือนกัน ป่านนี้เจ้าตัวแสบของพี่คงจะอาละวาดน่าดู พี่ไปก่อนนะ จากนั้นพัชชาจึงขอตัวกลับบ้านเพื่อไปดูลูกชายหัวแก้วหัวแหวน ดาอยากไปคุยกับคุณหมอที่ดูแลอาการของยานิน เชิญจะไปเป็นเพื่อน แล้วใครจะอยู่เฝ้ายานินล่ะคะ แกหลับเพราะฤทธิ์ยาคงยังไม่ตื่นง่ายๆหรอก อีกอย่างเราไปไม่นานเดี๋ยวก็กลับ แต่ถ้าดายังเป็นห่วง เราก็ฝากพยาบาลที่เคาน์เตอร์ไว้ก็ได้ ณชยดาลังเลเพราะไม่อยากทิ้งลูกไว้ตามลำพัง แต่สุดท้ายก็ยอมเดินออกจากห้องไปพร้อมกับสายชน ธนวัฒน์รอจนอีกฝ่ายเดินลับสายตาไป จากนั้นเขาก็เดินไปที่ห้องดังกล่าว ก่อนที่จะเปิดประตู เขาได้เหลือบสายตาไปมองป้ายชื่อคนไข้ที่ติดอยู่หน้าห้อง เด็กหญิงยานิสาปัทมกรเมธา ตอนแรกที่ตามณชยดามาก็เพื่อที่จะจับโกหกเธอ แต่แล้วกลับพบว่าหญิงสาวพูดความจริง และที่น่าประหลาดใจยิ่งไปกว่านั้นคือ ลูกของณชยดาคือหนูน้อยยานินที่เขาเคยพบเมื่อคราวก่อน ธนวัฒน์เดินไปหยุดยืนอยู่ข้างเตียงคนไข้ ใบหน้าซีดเผือดของแม่หนูน้อย ดึงดูดให้เขาเอื้อมมือไปลูบไล้อย่างอ่อนโยน กอดก้มลงจูบหน้าผากเธอ สัมผัสบางเบานั้นปลุกยานิสาให้ตื่นจากนิทรา หนูน้อยค่อยๆลืมตา แต่ยังคงมีอาการสลึมสลือ ซึ่งอาจจะเป็นเพราะฤทธิ์ยาที่ยังหลงเหลืออยู่ เมื่อยานิสาเห็นใบหน้าของบุคคลที่ยืนอยู่ข้างเตียง รอยยิ้มกว้างก็ปรากฏขึ้น คุณลุง แม้ว่ายานิสาอยากที่จะพูดคุยกับเขา แต่ทว่าดวงตากลับหนักอึ้ง ถึงกระนั้นก็ยังไม่วายอยากคุย ทำไมนางฟ้าตัวน้อยของลุงถึงป่วยได้ คุณลุงหมอบอกว่าหนูแพ้อาหาร ตอนนี้ดีขึ้นหรือยัง ดีขึ้นแล้วค่ะ คุณลุงหมอบอกว่าหนูไม่เป็นอะไรแล้ว แต่ต้องระวังเรื่องอาหาร เพราะถ้าไม่ระวังหนูก็จะเป็นแบบนี้อีก หายไวๆนะเด็กดี จะได้ออกไปวิ่งเล่นอีก ยานิสาพยักหน้าพร้อมรอยยิ้ม จากนั้นธนวัฒน์ก็บอกให้แม่หนูน้อยนอนพัก แต่เจ้าตัวฝืนไว้เพราะอยากคุยกับเขา นอนซะคนเก่ง เราจะได้เจอกันอีกไหมคะ เราต้องได้เจอกันอีกแน่ ถ้าหนูเป็นเด็กดีนะ ยานิสายิ้มเมื่อได้ยินคำตอบของอีกฝ่าย ยานินเป็นเด็กดีเสมอ ลุงคงต้องกลับละ นอนซะ จะได้หายไวๆ อยู่จนกว่าหนูจะหลับได้ไหมคะ ได้สิ ธนวัฒน์ตอบ พร้อมกับลูบหัวของยานิสาเบาๆ ราวกับจะกล่อมให้หลับ ในชีวิตของเขาไม่เคยทำอะไรที่อ่อนโยนเช่นนี้ให้ใครมาก่อน แต่กับยานิสานั้นแตกต่าง มันเหมือนมีพลังบางอย่างดึงดูดให้เขาทำเช่นนั้น สัมผัสที่อ่อนโยนนั้นทำให้ยานิสาหลับตาลงและหลับไปอย่างง่ายดายพร้อมรอยยิ้ม สัมผัสที่อ่อนโยนนั้นทำให้ยานิสาหลับตาลงและหลับไปอย่างง่ายดายพร้อมรอยยิ้ม ธนวัฒน์ออกจากห้องทันทีที่อีกฝ่ายหลับ ก่อนกลับเขาได้แวะไปถามอาการของยานิสาจากเคาน์เตอร์พยาบาล ผมอยากทราบอาการป่วยของเด็กหญิงยานิสาห้อง 504 ครับ น้องยานินแพ้อาหารอย่างเฉียบพลันค่ะ ก็เลยมีอาการคลื่นไส้อาเจียนและหายใจติดขัด แต่ตอนนี้ปลอดภัยแล้วค่ะ คาดว่าพรุ่งนี้คุณหมอน่าจะอนุญาตให้กลับบ้านได้ ขอบคุณครับ หลังจากได้รับคำตอบที่น่าพอใจ ธนวัฒน์ก็เดินตรงไปที่ลิฟต์ ขณะที่ประตูลิฟต์กำลังจะปิด ก็เป็นช่วงจังหวะที่ณชยาดาและสายชน เดินออกมาจากลิฟต์ฝั่งตรงข้ามพอดี แต่เพราะความรีบร้อนที่จะไปเฝ้าลูกทำให้เธอไม่ทันได้สังเกตเห็นเขา สายชนอยู่ที่โรงพยาบาลเป็นเพื่อนณชยาดาจนถึง3 ทุ่มจึงขอตัวกลับ หลังจากเขากลับไปได้ไม่นานยานิสาก็ตื่น เด็กน้อยมีแววตาที่สดใสขึ้นมาทันที เมื่อมองเห็นมารดานั่งเฝ้าตนเองอยู่ข้างเตียงณชยาดาสวมกอดบุตรสาวด้วยความรักใคร่สองแม่ลูกหยอกล้อกันอยู่พักใหญ่ ก่อนที่ยานิสาจะเล่าอะไรบางอย่างให้มารดาฟัง วันนี้คุณลุงมาหาหนูที่นี่ด้วยค่ะแม่ ลูกหมายถึงใคร คิ้วเรียวสวยขมวดเข้าหากัน ก็คุณลุงใจดี คนที่เคยมาดูหนูลำฉุยฉายไงคะ แน่ใจนะว่าหนูไม่ได้ฝันไป แน่ใจค่ะ เรายังคุยกันตั้งนาน เมื่อได้ยินบุตรสาวยืนยันคำตอบเดิม ก็ทำให้ณชยาดาเริ่มวิตกกังวล แล้วคุณลุงคนนั้นรู้ได้ยังไงว่าลูกนอนพักรักษาตัวอยู่ที่นี่ หนูก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ สีหน้าและแววตาของยานิสาที่แสดงถึงความยินดี ที่ตนเองมีโอกาสได้พบกับคุณลุงใจดีอีกครั้ง สร้างความหวาดกลัวให้แก่ผู้เป็นแม่ยิ่งนัก บุตรสาวของเธอดูจะไว้ใจเขามาก ทั้งที่เพิ่งจะพบกันเพียง2 ครั้งเท่านั้นณชยาดาคิดว่านี่คือสัญญาณอันตราย เพราะโดยปกติแล้ว ยานิสาจะไม่ให้ความสนิทสนมกับใครง่ายๆ โดยเฉพาะคนแปลกหน้า เพราะเธอมักจะสอนลูกสาวเสมอว่าอย่าไว้ใจคนแปลกหน้าเด็ดขาด ยานิสาเองก็เชื่อฟังและทำตามคำสั่งสอนเสมอมา ยกเว้นเขา ลุงใจดีคนนั้นเป็นใคร เขารู้จักยานิสาได้อย่างไร และทำไมถึงรู้ว่ายานิสานอนพักรักษาตัวอยู่ที่นี่ สิ่งเหล่านี้ยังคงเป็นปริศนาที่ยากจะหาคำตอบณชยาดาสัมผัสได้ถึงอันตรายที่อยู่ใกล้ตัวบุตรสาว ยิ่งยานิสาให้ความเป็นกันเองกับบุรุษผู้นั้นยิ่งน่ากลัว เธอเกรงว่าลูกจะตกอยู่ในอันตรายที่มองไม่เห็น และสิ่งที่ทำให้เธอเป็นกังวลอยู่ในตอนนี้คือความปลอดภัยของลูก ฉะนั้นจะต้องรู้ให้ได้ว่าเขาคนนั้นเป็นใคร และมีเหตุผลอะไรถึงมาตีสนิทกับยานิสา เธอถึงจะหาวิธีป้องกันอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นกับลูกได้ ถ้าคราวหน้าลูกมีโอกาสได้พบลุงคนนั้นอีกครั้ง แม่อยากให้ล้างตัวเขาไว้ แม่อยากพบเขาเพื่อขอบคุณที่เขามาเยี่ยมหนูที่นี่ หนูก็อยากให้แม่ได้พบกับคุณลุงใจดีคนนั้นสักครั้ง แม่ก็อยากพบเขาเหมือนกัน เราจะมีโอกาสได้พบกับเขาอีกไหมคะ คุณลุงบอกว่าถ้าหนูเป็นเด็กดี ก็จะได้พบกันอีกแน่ค่ะ สองแม่ลูกยิ้มให้กันอย่างอบอุ่นอ่อนโยน ก่อนที่หญิงสาวจะเบี่ยงเบนหัวข้อในการสนทนา คุณหมอบอกกับแม่ว่าพรุ่งนี้หนูก็กลับบ้านได้แล้วนะคะ หนูยังต้องไปอยู่ที่บ้านป้าพัดอีกหรือเปล่าคะ อยู่กับป้าพัดลูกจะได้เล่นกับพี่ซันทุกวันไงคะ ไม่ดีเหรอคะ ก็ดีค่ะ แต่หนูอยากอยู่กับแม่มากกว่า สีหน้าของแม่หนูน้อยหมองเศร้า เมื่อรู้ว่าแม่อาจจะต้องไปทำงานที่ต่างจังหวัดอีกครั้ง คำตอบและสีหน้าหม่นเศร้าของลูกทำให้ณชยาดาตัดสินใจที่จะเลื่อนการทำโปรเจกต์นี้ออกไปก่อน รอจนกว่าบุตรสาวปิดเทอม เธอจะได้พาลูกไปด้วย แต่ทั้งนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับเจ้านายของเธอด้วยเช่นกัน ไม่รู้ว่าเขาจะยอมทำตามความต้องการของเธอไหม เอาอย่างนี้ดีไหมคะ แม่จะขอเลื่อนการเดินทางไปทำงานที่เชียงใหม่ไปก่อน รอให้หนูปิดเทอม แล้วเราไปที่นั่นพร้อมกัน ถ้าเป็นอย่างนั้นได้ก็เจ๋งไปเลยค่ะ หนูจะได้กลับมาอยู่กับแม่เหมือนเดิม แต่แม่ยังไม่มั่นใจนะคะ ว่าเราจะทำแบบนั้นได้ คงต้องให้แม่ไปคุยกับนายจ้างก่อน ลูกจะไม่เสียใจมากใช่ไหมยานิน ถ้าทุกอย่างมันไม่เป็นไปอย่างที่เราคาดหวัง ยานิสาพยักหน้าแทนคำตอบ นี่ก็ดึกมากแล้ว หนูควรจะนอนได้แล้วนะคะ หนูอยากให้แม่เล่านิทานให้ฟังก่อนนอน เอาเรื่องอะไรดีคะ โฉมงามกับเจ้าชายอสูรค่ะ ณชยาดาห่มผ้าให้บุตรสาว ก่อนจะเริ่มเล่านิทานที่ลูกอยากฟัง ยานิสามักจะอ้อนให้เธอเล่านิทานให้ฟังก่อนนอนเสมอ คืนนี้ก็เช่นกัน แม่หนูน้อยฟังนิทานก่อนนอนอย่างเพลิดเพลิน ก่อนจะหลับไปด้วยรอยยิ้ม ณชยาดาตัดสินใจว่า พรุ่งนี้หลังจากพาลูกกลับบ้านแล้ว เธอจะโทรไปคุยกับธีรนันท์เรื่องเลื่อนการทำโปรเจกต์พ็อกเก็ตบุ๊กออกไปอีกสักพัก อย่างน้อยก็จนกว่าโรงเรียนของลูกจะปิดเทอม แม้ว่าจะดึกแล้ว แต่ธนกฤษก็ยังนอนไม่หลับ เขาตัดสินใจลงมาหาอะไรดื่มฆ่าเวลา เพื่อรอการกลับมาของพี่ชาย ธนวัฒน์หายเงียบไป หลังจากขับรถไปส่งณชยาดาที่สนามบิน ตั้งแต่บ่ายจนป่านนี้ก็ยังไม่กลับมา แถมยังติดต่อไม่ได้ เพราะปิดโทรศัพท์มือถือ เวลาล่วงเลยไปจนเกือบเที่ยงคืน เขาถึงได้เห็นรถของพี่ชายแล่นเข้ามาจอด หลังจากนั้นไม่นาน ธนวัฒน์ก็เดินขึ้นมาบนเรือน ดื่มด้วยกันไหมคะพี่พีท ก็ดีเหมือนกัน นานแล้วที่เราไม่ได้ดื่มด้วยกันแบบนี้ ธนกิจส่งแก้วแอลกอฮอล์ให้พี่ชายก่อนจะเอ่ยถาม พี่พีทหายไปไหนมาทั้งวันครับ ก็ไปส่งณชยาดา ธนวัฒน์ตอบด้วยท่าทีที่ผ่อนคลาย ไปส่งเธอที่ไหนครับ สนามบิน อย่าบอกนะว่าสนามบินสุวรรณภูมิ ใช่ พี่ตามคุณยาดาไปที่นั่นด้วย แปลกใจอะไรเหรอพอล เปล่าครับ ที่ธนกฤษไม่แปลกใจ เพราะมันเป็นสิ่งที่เขาคาดไว้อยู่แล้ว และรู้ด้วยว่าเพราะอะไร พี่ชายของเขาถึงทำเช่นนั้น ปมในอดีตที่ฝังใจทำให้ธนวัฒน์ไม่เคยเชื่อใจ หรือไว้ใจผู้หญิงคนไหนอีกเลย เหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นกับบิดามารดา กลายเป็นแผลลึกในใจของพี่ชายที่ยากเกินเยียวยา และเป็นความหลังที่ฝังใจ ในเวลานั้นเขายังเด็กเกินกว่าที่จะจำความได้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับพ่อแม่ของตัวเอง ซึ่งต่างจากพี่ชายที่เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้น และจดจำทุกอย่างได้เป็นอย่างดี สิ่งเหล่านี้ก่อให้เกิดปมในใจ และมันคือเหตุผลที่ทำให้ธนวัฒน์ปิดตายหัวใจของตัวเองมาโดยตลอด ธนกฤษรู้ดีว่าพี่ชายตามณชยาดาไป เพื่อที่จะจับโกหกเธอ เธอไม่ทราบใช่ไหมครับ ว่าพี่ตามเธอไป ใช่ ถ้าบอกก็จะไม่ได้รู้นะสิ ว่าเธอพูดจริงหรือพูดเท็จ สรุปว่าเป็นเรื่องจริง ธนวัฒน์พยักหน้าแทนคำตอบ แล้วลูกของคุณยาดาอาการดีขึ้นหรือยังครับ ปลอดภัยแล้ว หมอบอกว่าเกิดจากการแพ้อาหารอย่างรุนแรงเฉียบพลัน เสร็จธุระเรื่องลูกเมื่อไหร่ก็คงจะเดินทางกลับมาเอง ผมเพิ่งรู้ว่าคุณยาดามีครอบครัวแล้ว พี่พีทล่ะครับ รู้เรื่องนี้มาก่อนไหม ธนวัฒน์ไหวไหล่ก่อนที่จะตอบ พี่ก็เพิ่งรู้พร้อมกับนายนั่นแหละพอลว่าเธอมีลูกแล้ว เมื่อธนกิจเห็นพี่ชายอยู่ในท่าทีที่ผ่อนคลาย ซึ่งไม่บ่อยครั้งนักที่เขาจะเห็นพี่ชายอารมณ์ดีเช่นนี้ทำให้เขาชวนคุยเรื่องลูกของณชยาดา พี่พีชได้เห็นลูกของคุณยาดาไหมครับ เห็นสิ นายถามทำไม ผมอยากรู้ว่าเธอมีลูกสาวหรือลูกชาย ลูกสาว สวยเหมือนแม่ไหมครับ ก็น่ารักดี แถมยังเป็นเด็กเฉลียวฉลาด ช่างพูดช่างคุย ธนวัฒน์ตอบน้องชายพร้อมรอยยิ้ม เมื่อนึกถึงใบหน้าของยานิสา นี่ผมหูฝาดไปหรือเปล่า ที่ได้ยินพี่พีชชมเด็กว่าน่ารัก ปกติไม่เห็นเป็นแบบนี้ แล้วเป็นแบบไหน ใครๆก็รู้ว่าพี่พีชไม่ค่อยชอบเด็ก ออกจะรู้สึกรำคาญด้วยซ้ำ แต่วันนี้มาแปลก ถึงขั้นเอ่ยชม ทั้งที่เพิ่งจะพบกันเป็นครั้งแรก ทำให้ผมชักอยากเห็นหน้าของแม่หนูน้อยคนนี้ขึ้นมาทันที ใครบอกนายว่าพี่เพิ่งพบยานินเป็นครั้งแรก ครั้งที่สองต่างหาก คำตอบของพี่ชาย สร้างความประหลาดใจจนทำให้ธนกิจต้องเอ่ยถาม พี่พีชเคยพบลูกของคุณยาดาที่ไหน และพบตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ นายจำตอนที่พี่ไปกรุงเทพเมื่อคราวก่อนได้ไหม จำได้ครับ แล้วมันเกี่ยวข้องกันยังไง ลืมไปหรือไง ว่าพี่ต้องไปแจกทุนการศึกษาที่โรงเรียน ตอนนั้นเด็กคนนี้วิ่งมาตัดหน้ารถ ดีที่พี่เบรกทัน เธอเลยไม่เป็นอะไร พี่ยังได้ดูเธอรำเฉยฉายด้วยนะ เพราะการแสดงของยานินทำให้พี่เกือบพลาดนัดสำคัญ น่าเสียดายที่ผมไม่มีโอกาสได้เห็น นายอยากดูเหรอพอล ใช่ครับ วันนั้นพี่ถ่ายคลิปเก็บไว้ ลองเปิดดูสิ ธนวัฒน์ส่งสมาร์ทโฟนของตนเองให้น้องชาย ธนกฤษประหลาดใจกับพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปของพี่ชาย เพราะโดยปกติแล้ว ธนวัฒน์จะไม่ยอมให้เวลาของเขาเสียไปโดยเปล่าประโยชน์ และคงไม่ยอมเสียเวลาไปกับการมานั่งดูการแสดงเหล่านั้น ครั้งนี้กลับแตกต่างไปจากเดิม เขาไม่เพียงสละเวลาอยู่ดูการแสดงของยานิสา แต่ยังอัดคลิปวิดีโอตอนที่แม่หนูน้อยร่ายรำเก็บไว้ดูอีกด้วย นี่ต่างหากที่แปลก ธนกฤษรับมาเปิดดูอยู่พักใหญ่ ก่อนจะส่งคืนให้เจ้าของ พร้อมกับเอ่ยชม น่ารักดีนะครับ แถมยังร่ายรำได้อ่อนช้อย น่ารักมากเลยล่ะ ใบหน้าของเสือยิ้มยากอย่างธนวัฒน์ปรากฏรอยยิ้มบ่อยครั้งในยามที่เอ่ยถึงเรื่องราวของหนูน้อยยานิน ว่าแต่เหตุการณ์มันดูคุ้นๆนะครับ มันเหมือนกับที่เคยเกิดขึ้นกับหญิงสาวคนหนึ่งเมื่อหลายปีก่อน คนที่พี่พีทเคยพามาที่ไร่ของเราไงครับ เสียดายที่ช่วงนั้นผมไม่อยู่ ก็เลยไม่ได้เจอเธอ สิ่งที่ทำให้ธนกฤษรู้ตัวว่าเผลอไปสะกิดเรื่องราวในอดีตของพี่ชายโดยไม่ตั้งใจ ก็มาเห็นสีหน้าบึ้งตึงของเขา ผมขอโทษ ผมไม่ได้ตั้งใจที่จะไปสะกิดเรื่องนั้น ช่างเถอะ นี่มันก็ดึกมากแล้ว แยกย้ายกันไปพักผ่อนดีกว่า พูดจบก็เดินจากไปทันที ไม่น่าเผลอพูดถึงเหตุการณ์นั้นเลยทำลายบรรยากาศดีๆหมด นานแล้วที่เขาไม่ได้เห็นธนวัฒน์อยู่ในอารมณ์ที่ผ่อนคลาย ส่วนใหญ่จะเห็นแต่ใบหน้าที่เคร่งขรึม หรือใบหน้าที่เกลี้ยกล่อมของพี่ชาย แต่คืนนี้ธนกฤษสัมผัสได้ว่า พี่ชายของตนเองอารมณ์ดีเป็นพิเศษ สาเหตุที่ทำให้ธนวัฒน์อารมณ์ดีแบบนี้ น่าจะมาจากลูกสาวตัวน้อยของณชยดา ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับความสนุกของ EP นี้สำหรับ EP หน้ามาร่วมลุ้นไปพร้อมกันนะคะว่า ธนวัฒน์จะยอมทำตามคำขอของจิรนันท์เกี่ยวกับการที่ณชยดาต้องการพาเด็กน้อยทั้งสองไปทำงานที่ไร่ธนวัฒน์ด้วย เขาจะตัดสินใจเช่นไรกับเรื่องนี้ คลิปหน้ามีคำตอบค่ะสำหรับวันนี้นุชคงต้องขอตัวลาไปก่อน ขอให้ทุกท่านมีความสุข พบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีค่ะ